เคารพบูชาคือเรารู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณต่อเรา นะครับนั่นถือว่าเป็นคุณอันยิ่งใจก็อธิษฐานเด้อนะผมก็อธิษฐานเหมือนกันกราบองค์จริงเสร็จผมก็ไปกราบองค์นั่งอยู่ในตู้กระจกกลับบ้านไปผมก็ไปกราบองค์ที่บ้าน สายตานะครับนะเรื่องสายตาท่านก็เพราะงานที่ เขานิมนต์เอาไว้แล้วตั้งแต่สามปีที่แล้วก็มี นะ มีนะงานที่เขานิมนต์เอาไว้ตั้งแต่ปีหกห้าเลยมีนะ อย่างวันที่สี่มกราอย่างเงี้ยเขานิมนต์เอาไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหยัง ยังจะเอาอีกนะจนปัจจุบันท่านอายุแปดสิบปีแล้ว นะท่านก็ยังอยู่ใน ผ้าเหลืองนะยังอยู่ในผ้าขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อ่ะพนมมือไว้เด้อพนมมือไว้ นะ เออ พนมมือไว้ตอนนี้ย่ามออกมาแล้ว อืม ดำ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 ถอยถอย ดำถอย สาธุดังดัง เศรษฐีดังดัง มหาเศรษฐีดังดัง สาธุ โอ้ หลวงปู่ครับ เดี๋ยวว่างลูกหลวงปู่ได้หลงมาหลายครับเออหลวงปู่ท่านรักทุกคนนะรักทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานท่านนั่นแหละ ใครที่มาท่านจะถือทุกคนเป็นลูกเป็นหลานนะถือเป็นลูกเป็นหลานทุกคนเหนื่อยแค่ไหนก็ออกมาเหมือนเดิมก็ออกมา รับลูกศิษย์ลูกหาให้กับลูกหลานทุกคน นะ ท่านเดินได้นะถ้าในภาพอาจจะเห็นท่านนั่งรถเข็นนั่นหมายถึงถ้าเดินไกลๆก็จะขาอ่อนแรงนิดหนึ่งก็เลยต้องนั่งนะครับแต่ปกติถ้าเดินใกล้ๆก็ท่านก็สามารถเดินได้อยู่นะ นะครับท่านมีกระเป๋าก็วางติดกับโต๊ะได้หรือว่ามีกระเป๋าอยู่นอกก็วางที่ตักตัวเองแล้วก็เปิดซิปกระเป๋ารับทรัพย์รับโชคเด้อรับสิ่งดีๆรับสิ่งที่เป็นมงคล วันนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์นะครับท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโสท่านพระครูเทียนชัยธีระวังโส ท่านพระครูสุขสันต์โชติวังโสพระอาจารย์หลอดพระอาจารย์ตุ๋ยและก็พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์นะครับนะได้เป็น ผู้ที่นะครับสืบทอดเจตนารมณ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์นั่นแหละนะถือว่าได้แตะ ชายผ้าเหลืองท่านนะครับเอาบาตรมานี่ก็ได้ครับเดี๋ยวหล่นนะ นะ ก็ ถือว่าเป็นบุญของพวกเราวัน
สุ อัตตราคชันตุเทวตา สัทธา
คาเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปทะเลอภิเสเก
ปัจจัยต่างๆและที่สำคัญวันนี้ลูกหลานองค์หลวงปู่นะครับได้ร่วมกัน ร่วมกันถมดินนะครับร่วมกันถมกายเป็นเศรษฐีน้ำในเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุอ่ะตอนนี้คณะสงฆ์นะครับเข้ากราบพระธาตุแผ่นดินนะครับนะ ถวายป้ายบอกทางจำนวนหลายป้ายเลยทีเดียวนะครับ เออนะเดี๋ยวนั่งรอหลวงปู่แป๊บหนึ่งครับ คณะศิษย์ถ้าถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ วน